พบกันอีกแล้วค่ะ
พบกันอีกแล้วครับ
สวัสดีค่ะ น้ำชาค่ะ
สวัสดีครับพีทครับ วันนี้เราจะมาทำ Scratch Art Picture ภาพลายเส้นแบบนี้พื้นสีดำมีการ
Sketch Art Picture
ก็คือ จะใช้ปากกาตัวนี้ นี่คือปากกาไม่มีสี นี่คือแผ่นงานที่เขาที่เขาให้มา มีสีแผ่น
เราจะใช้เส้นต่างๆ เป็นลวดลายตกแต่งรูปภาพค่ะ
พีทไม่มีปากกาแต่สามารถใช้กิ่งไม้แทนปากกาได้นะคะ เวลาเล่นแนะนำให้ลงมาเล่นบริเวณที่อากาศปลอดโปร่งฝุ่นเยอะมาก ดูสิครับ เหลือ ของน้ำชาเป็นไงไม่รู้ ไส้เล็ก กับไส้ใหญ่ ไส้ใหญ่ บางที่ใช้เป็นลายแบบนี้ บางที่ก็ใช้ระบายหมด ผลงานภาพแรกของพีท ดีนะครับ สวยไหมครับ ต่อไปพีทนี่จะสเก็ตภาพนี้นะครับ ทำกันเลยนะครับ
นันททำเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ
นี่คือผลงานชิ้นที่สองของพี่นะครับ นี่นะครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องนะ
น้ำชาเอ็นพีรวมสักพูดด้วยนะครับ วันนี้พี
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบายบาย